วันนี้เราก็มาบวงสรวงละครเรื่องไฟลวงนะคะ เป็นเรื่องแรกของปีนี้ของช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ก็เป็นดราม่านะคะ แล้วก็ฟังชื่อก็คงรู้เนอะว่ามันมีความร้อนแรง ก็โลกสมัยนี้ค่ะ ทุกอย่างก็เต็มไปด้วยการหลอกลวงงั้นก็คงจะเป็นเรื่องราวของความหลอกลวง ทั้งในเรื่องของความรัก แล้วก็ในเรื่องอื่นๆ ที่ตัวละครทุกตัวต่างก็ตั้งใจมาหลอกกัน เราจะไม่รู้เลยว่าใครเป็น ใครเป็นคนหลอก ใครเป็นคนดี
ครับ
ใครเป็นคนลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความซับซ้อนยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องนี้
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่าบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าว่ามีใครจะมาหลอกอะไรเราบ้าง เช่นเดียวกันกับคนดูละครเรื่องนี้ก็จะดูไปแล้วก็ต้องคิดตามไปด้วยว่า ตอนนี้ใครกำลังหลอกใครอยู่ ใครคือคนที่พูดความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความรักนะคะ บางทีคนเราก็มีความซับซ้อน แล้วก็มีความหลอกลวงในเรื่องของความรักกัน บางทีไม่รักก็บอกว่ารัก บางทีบางคนรักแล้วก็แกล้งบอกว่าไม่รักก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนอกจากความสนุกแล้วแฟนๆจะได้อะไรกลับไปบ้างครับกับในเนื้อเรื่องของเราครับพี่ฉอด
ละครของ Change สองห้าหกหนึ่งก็ยังคงคงเอ่อความเป็นละครของชีวิตจริงนะคะโดยเฉพาะยิ่งละครที่อมรินทร์เราตั้งใจที่จะทำให้ทางอมรินทร์มีละครที่เมื่อคนดูดูแล้วสามารถที่จะเอาไปคิดแล้วก็ไปใช้ได้ในชีวิตจริง บางทีเราอาจจะเป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งในในเรื่องนี้อยู่ก็ได้ อาจจะกำลังรับบทเป็นคนใดคนหนึ่งในเรื่องนี้อยู่ก็ได้
อย่างพี่ทีนะคะทำไมเลือกละครเรื่องไฟลวงเป็นเรื่องแรกของปีสองห้าหกหก
ก็ จริงๆ อย่างที่พี่ฉอดพูดนะครับ ก็เป็นละครแนวดราม่าแล้วก็สะท้อนจริงๆต้องต้องขอบคุณคุณโสภีพรรณรายนะครับ ที่เป็นเจ้าของบทประพันธ์ ซึ่ง บอกว่าถึงแม้ละครบทประพันธ์นี้แต่งแต่งมานานแล้ว แต่ว่ายังสามารถใช้กับชีวิตในปัจจุบัน ซึ่งวันนี้ทุกคนก็เคยเจอเรื่องการหลอกลวง น่าจะเจอกันบ่อยๆ <laughs> นะครับ ก็วันนี้ละครเรื่องนี้ก็น่าจะสะท้อนสังคมในปัจจุบันนะครับ อย่างที่พี่ฉอดพูดนะครับว่า วันนี้มันมีเรื่องของความหลอกลวงค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรานำดูเรื่องนี้แล้วไปปรับใช้กับชีวิตนะครับ จะได้รู้ว่า เรื่องความเป็นจริงชีวิตจริงเราเป็นยังไงบ้างนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นละครลายเซ็นของอมรินทร์เลยนะคะที่เป็นแนวดราม่าเข้มข้นออกมา
จริงๆต้องบอกว่าละครที่เราทำกับพี่ฉอดเนี่ย เราพยายามทำหลายๆแนวนะครับ แต่ว่าแนวแนวที่คิดว่าน่าน่าจะถูก ต้องตาต้องใจผู้ชมของเราน่าจะเป็นแนวดราม่าซึ่งเลยก็เลยเราเปิดเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกสำหรับปีนี้ แต่จริงๆละครเรามีทุกแนวนะครับ แล้วก็เราพยายามเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มคนดูของเราให้ได้ให้ได้หลากหลายมากที่สุดนะครับ
คาดหวังยังไงบ้างคะกับละครเรื่องนี้ครับ
โอ้คาดหวังยังไงจริงๆเราก็
ระหว่างระหว่างทุกเรื่องระหว่างทุกเรื่อง
เราคาดหวังทุกเรื่องอยู่แล้ว
ไม่ไม่มีเรื่องไหนไม่หวัง
นะครับ แล้วยิ่งยิ่งเรื่องนี้เราได้ดารานักแสดงโอ้โหรุ่นใหญ่โอ้โหเนี่ยมากฝีมือนะครับต้องขอบคุณ
มองทางเดียว เขาหมายถึงพี่หรือเปล่า ใหญ่กว่า
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
ใหญ่กว่า
เงียบๆเลยนะ
ก็ต้องขอบคุณดารานักแสดงทุกท่านนะครับที่ที่ให้เกียรติกับทางอมรินทร์นะครับมาร่วมงานของเราเป็นครั้งแรกนะหลายๆหลายๆท่านเลยนะครับก็ดูจากชื่อดาราก็น่าจะบ่งบอกแล้วว่าละครเรื่องนี้แซ่บแค่ไหนนะครับ
พี่ตุ้มคะนิดนึงค่ะอย่างกระแสพี่ตุ้มคาดหวังขัดกระแสจะมีมีจะมีแบบไวรัลอะไรจากละครเรื่องนี้
จริงๆละครของอมรินทร์เนี่ยเวลาที่เราเป็นดราม่าเยอะๆนะคะกระแสมาแน่นอน แล้วก็แอบเห็น teaser หน่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่ามีมคงมาเยอะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีมีมีนักแสดงที่มากฝีมือเพราะฉะนั้นกระแสต่างๆเหล่านี้เราคิดว่ามากับละครเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องแรกของอมรินทร์ด้วยเช่นกันค่ะ
ขออนุญาตถามเอสนะครับผมกับการ cast นักแสดง
พยายามถอย
ทำยังไงบ้างครับ
เชิญค่ะพี่เอสยืน
ยากไหมครับพี่ขา
หนักใจไหม
คือ ทุกๆ ครั้งจริงๆทำงานก็ไม่ใช่พี่คนเดียวนะครับ <laughs> ก็ก็ในทีมงานของ Change สองห้าหนึ่งทุกๆคน คือทุกๆ ครั้งที่ทำการ cast นักแสดงสิ่งที่เราคำนึงมากที่สุดคงเป็นเรื่องของความเหมาะสมครับ แล้วก็ที่สำคัญคงเป็นเรื่องของฝีมือนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ทำละครเราเราต้องการคนเก่ง เพราะว่าเราก็อยากให้คนนักแสดงที่มาถ่ายทอดบทบาทเนี่ยที่เราตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เราว่าก็เป็นทีมนักแสดงที่ที่พี่ว่าดีที่สุดสำหรับไฟลวง ใช่ครับ ก็ต้องขอบคุณ คือมันก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับ มีหลากหลายเจน หลากหลายคนที่ไม่เคย ร่วมงานกัน ที่ว่ามันเป็น combination ใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำไรของคนดู แล้วก็เป็นความแตกต่างของละครของช่องอมรินทร์ทีวีด้วยครับ มาพี่โอครับผู้กำกับครับมา
ก็อยากให้ดูกันนะครับ เพราะว่าทุกคน
เรื่องใหญ่
ตั้งตั้งใจทำกันมาก แล้วก็ผมว่าเรื่องนี้สนุกมีความแซ่บแล้วก็มีความสนุกมีความดราม่าของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
จะมีแบบว่าไวรัลไปแบบรอบที่แล้วก็คือ ไม่ใหญ่เลยนะ กับเรื่องนี้จะมีไหมครับ
ไม่แน่ใจว่ามันจะโดนหรือเปล่าครับ
ในแง่ของคำ
ใช่ในแง่ของคำ
คือบางทีอย่างตอนที่อะไรนะไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่
เราก็ไม่ได้คิดนะ
เราไม่ได้คิดเลย
แล้วก็ละครก็ไปตั้งนานแล้ว
ใช่นานมากแล้ว
มันแบบนี้มันกะเกณฑ์เลยไม่ค่อยได้
เอาเป็นว่าขอให้มาแล้วกันครับ
ครับ
มาแบบไหนก็ได้ค่ะ
ใช่
บรรยากาศในกองเป็นไงบ้างครับฟาดฟันกันขนาดไหนครับ
คือโอ้โหเดือดเนาะแต่ละคู่แต่ละแบบว่าแต่ละตัวละครทุกคนแบบว่าพลังกันเหลือเฟือเหลือเกินซัดกันแบบ นะแต่เวลาทำงานเราก็สนุกสนานที่ฮากันไปแต่เวลาเข้าฉากก็ โอ้โห
ก็ฟัน
อยากให้ดูแล้วครับ
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
สามคนกัน
ครับเอ่อละครเรื่องนี้พวกเราก็ต้องใช้ กำลังภายในสูงพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราดราม่าเชื่อเฉือนกันแทบทุกซีนนะครับ แล้วก็เอ่อ คือสนุกมากนะฮะที่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ผมเชื่อว่าแบบมันเป็นมันก็ใหม่สำหรับทุกคนในในเนี้ย เรื่องเรื่องราวมันค่อนข้างเดือดพอสมควรเลยครับผม
ค่ะ คือเรื่องนี้อย่างที่พี่สนบอกค่ะ ทุกคนก็คือแบบว่าใส่อารมณ์กันไม่ยั้งเลยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่ร่วมงานเนี่ยคือเราก็รู้สึกถึงแบบพลังของทุกๆคนที่แบบในการแสดงอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วค่ะแซ่บแน่นอน
ร้องไห้ไปกี่ฉากนะคะ
แทบจะทุกซีน
คนอะไรร้องไห้ทุกซีน
ร้องไห้ทุกซีนค่ะ
เยอะมากค่ะเชื่อว่าเยอะทุก เยอะทุกคนค่ะเพราะว่าเรื่องนี้แต่ละคนก็เหมือนแบบสร้าง background ของตัวเองขึ้นมาแล้วก็มาเจอกัน แล้วก็มาฉากกันในฉากค่ะ ซึ่งแบบเล่นแล้วรู้สึกว่ามันมันสนุกและเข้มข้นค่ะ
ก็ เหนื่อยครับ แต่ว่ายากเหนื่อยเพราะยากแล้วก็ชอบงานยาก เพราะว่าเราอยากพัฒนาตัวเอง แต่ว่าก็โดนกระทำเยอะในเรื่องนี้ครับ
เหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
อาบีตอบแทนหน่อย
ก็สนุกครับในกองสนุกมากแล้วก็ ต้องขอบคุณให้เครดิตพี่โอเลยฮะนะสอนทุกอย่างนะครับให้โอกาสทุกอย่าง
แต่ในกองสนุก
ในกองสนุก
ละครก็สนุก
ละครก็สนุกละครสนุกนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วเชื่อเฉือนแทบทุกคนมีมีคนเดียวครับ มองสายตาหวานเยิ้มคนเดียวในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญท่านประธาน
เชิญเชิญท่านเลยค่ะ คู่กัน
พี่ดูคือตัวแบบว่าดำเนินเรื่องเลยนะคะ
คนที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดสร้างเรื่อง
ไม่ใช่ตัวดำเนิน
ทั้งสองคนนี้นะคะ
ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับจารุณีสุขสวัสดิ์ครับ รอมาทั้งชีวิตเลยครับ
เช่นกันค่ะแต่ว่าพอเจอกันเรื่องนี้กลายเป็นว่าเขายกสมบัติให้ภรรยาน้อยหมดเลยค่ะค่ะเพราะฉะนั้น
จะเล่าหรือจะเล่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ดีกันเท่าไหร่ค่ะในในในฉากค่ะทั้งทั้งที่เรื่องแรกที่ได้เจอกันควรจะ
คืออันนี้พ่อนี้แม่อันนี้ลูก
นี่ลูก
ลูกหนูอีกคนอยู่ไหน
ลูกอีกคน
นู่นนู่น
ค่ะค่ะค่ะ
ลูก
ค่ะแล้วลูกก็ไม่ได้สมบัติค่ะค่ะเมียก็ไม่ได้สมบัติ
อย่าเล่าสิ
ไม่ใช่
บอกหมดเลย
ไม่ใช่ค่ะแต่ แต่แต่ภายใต้นั้น มีเรื่องอยู่เยอะแยะเลยค่ะซึ่ง
เอ๊ะมันเป็นยังไงครับพี่
เอาทำไมเขาถึงเอาทำไมเขาถึงทำไมเขาถึงถูกประนาม
ผมรู้ว่าพี่อยากเล่า
ได้อีกนิดนึง
อยากให้ดูค่ะอยากให้ดูค่ะอยากให้ดูค่ะ
ครับก็เป็น
ก็
เป็นเรื่องแรกที่ได้มาร่วมงานนะครับ ก็
ลงไปทำไม
ยินดีมากผมกลัวจะบังข้างหลัง
อ๋อไม่เป็นไร
แล้วเรื่องนี้ก็เล่นเป็นเพื่อนกับพี่ดูนะครับ
จริงเหรอไม่เคยเจอเลย
ไม่ได้เจอกันมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ได้มาร่วมงานกับน้องๆหลาย ๆ คนด้วยนะครับ ก็สนุกสนานครับ
ยังไม่ได้เจอ
ยังไม่ได้เจอ
แต่เราถ่ายไปเยอะแล้วนะครับ ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
คุยคุยเรื่อง love scene ของพี่ดูดีกว่าครับ
เป็นครั้งแรกที่พี่ดูเล่น love scene
love scene
เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นหนังอานะครับ เรื่องนี้แหละครับคอยดูเอาแล้วกัน
ต้องดูไฟลวงเลยครับ
ใช่
คอยดูเอาแล้วกันนะครับ ผมจะพาเมียออกไปกินข้าวนอกบ้านช่วงเราถ่ายวันอะไรนะ วันอะไร
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ผมจะไม่อยู่บ้าน เชิญเชิญ
ครับผม
น้องพิมพ์ก่อนไหม
ได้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 
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมกับ เชงค่ะแล้วก็ของอมรินทร์ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าได้เล่นกับนักแสดงที่เราแบบเห็นมาตลอด แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเนี่ยค่ะอย่างทุกทีก็คือจะโดนตบโดนตีแต่คราวนี้เราเป็นคนที่ไปทำคนอื่นบ้าง รู้สึกสนุกแล้วก็ขอบคุณพี่โอที่แบบว่า ค่ะ พี่พี่โอก็แบบว่าคอยยุตลอดว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปเลย ไม่อย่างนั้นจะให้ใส่ผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็แบบพี่พี่โอก็ไม่ต้องใส่ผ้าถุงละเราสู้ได้ละอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตัวเหรอคะ
แบบนี้แบบ คนโดนรังแกหรือว่าเป็นคนรังแก
เป็นเป็นคนเฉยๆกลางๆกลางๆอ่ะน้องพิมน้องพิม
โอเค ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเชนค่ะที่ให้โอกาสก็พิมเป็นนักแสดงของเชนนะคะก็เรื่องนี้ก็คือแบบมีแต่รุ่นพี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาทำงานกับพี่ๆค่ะแล้วก็พี่ๆก็จะคอยสอนคอยแนะนำเสมอค่ะก็สำหรับตัวละครก็จะมีความคือทุกคนจะมีความสาดไฟแบบความหลอกลวงใส่กันแต่ตัวละครยาดาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเย็นแล้วก็แบบเป็นที่พักใจคนอื่นๆในเรื่อง
ครับผม ครับผมก็เป็นผมเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับพี่ๆทุกคนเลยเป็นเป็นครั้งแรกที่ทำงานด้วยกันเลยครับก็รู้สึกว่า เอ่อ เหมือนผมได้ได้รับพลังจากพี่ๆหลายๆคนโดยเฉพาะพิมพ์หรือว่าพี่สนเนี่ยครับเวลาเข้าฉากด้วยกันก็เหมือนแบบพลังงานมันแบบว่ามันมาแบบแรงมากเลยฮะผมกลับบ้านก็คือแบบพลังมันยังติดตัวผมอยู่เลยเลยครับ ใช่ครับไปปล่อยครับไปทะเลาะกับตู้เย็นต่อ ครับ ก็รับบทเป็นหมอเทพครับเป็นเพื่อนกับ หยดเทียนครับเป็นเพื่อนมายาวนานแล้วครับ ประทับใจครับ คือซีนแรกที่ผม ผมถ่าย
ดูให้ความสนใจเป็นพิเศษ
อยากถามนอกเรื่องไหมฮะ ครับอะไรนะครับ ก็ผมผมซีนแรกๆผมผมจำได้ว่าผมเข้ากับพิมพ์ คือ ผมจำความรู้สึกของ dialogue แรกๆที่เขาพูดกับผมได้ครับเหมือนพอพอเขาพูดอะไรเงี้ย ความรู้สึก เหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมานานอ่ะมันแบบพุ่งขึ้นมาตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเขาทำการบ้านมาดีมาก ครับผมครับแล้วผมก็เลยสบายไปด้วยเลยฮะ ครับ
ค่ะ ก็ฝากไฟลวงด้วยนะคะ เป็นเป็นงานที่พวกเราทุกคนตรงนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนทีมงานทั้งหมดกันที่จะบอกว่าเราตั้งใจทำงานกันมากนะคะ แล้วเราก็อยากให้ไฟลวงเป็นละครที่ที่คนดูช่องอมรินทร์ช่อง สามสิบสี่ ได้ได้มีโอกาสได้สนุกสนานได้รับอรรถรสของการดูละคร แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ได้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับแต่ละคนไปด้วย บางทีคำว่าประโยชน์มันก็มาในในสิ่งที่บางทีเราไม่ได้รู้ตัวหรือไม่ทันคิดเหมือนกัน ดูเพลินๆนะคะ แต่ว่า เก็บไปคิดแล้วเราอาจจะเราอาจจะเป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งที่ยืนยืนอยู่แถวนี้ก็ได้ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับละครเรื่องแรกสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของอมรินทร์ทีวีนะครับช่อง สามสิบสี่ นะครับเรื่องไฟลวงนะครับออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ สามทุ่มครึ่งนะครับที่ดูฝากบอกไปบอกภรรยาได้
ได้ครับ
สามทุ่มครึ่งนะครับ
นะครับเปิดรอเลยครับสามทุ่มเปิดรอเลยครับ
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเริ่ม สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ